สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเราก่อนค่ะ ไม่ได้อย่าบังกล้องค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนี่นะคะ กล่องสุ่มยกบล็อกเนาะเป็น nyota นี่นะคะ Growing Up by Your Way นะคะ นี่ แฟนซื้อมาจาก Pop Mart ที่เมกะบางนานะคะ เขาทำกล่องน่ารักมากเลยนะ สีมันน่ารักอะ่ะ มันเป็นแบบ พาสเทลเนาะเหมือนแบบ ดูเป็นศิลปะน่ารักมากสีแบบเราชอบสีอย่างเงี้ย สีคล้ายยูนิคอร์นนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะมียกบล็อกเนาะก็เป็น 12 กล่องนะคะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง แกะดูเนาะว่าจะได้ตัวอะไร นี่นะคะกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น่ารักมากเลย นี่อันนี้เป็นตัวตามนี้นะคะ เฮ้ยกล่องสีสวยมากเลยอะเพื่อนๆเนี่ย โอ้นี่นะคะ เป็นแบบ ซองสีขาวเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ได้เป็นตัวบ้านนะคะ เนี่ย Into My Heart นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่เป็นแบบ เป็นบ้านนะคะ มันเป็นพลาสติกนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นแบบ ไว้ตั้งโชว์เนาะน่ารักมากเลยอะ ไม่น่ารักมากนี่นะคะ นี่ตัวแรกเนาะได้เป็นตัวนี้ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เป็นการ์ดนะคะ อันนี้เป็นการ์ดของเขาเนาะ อุ้ยเขาทำการ์ดน่ารักมาก Going Up by Your Way นะคะ Into My Heart โยดาอย่าบังค่ะอย่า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 ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เนาะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอะเขาทำการ์ดน่ารักมากเนาะ แบบเออน่ารักดีอะแล้วก็กล่องต่อไปนะคะ โยดาเขาจ้องอีกแล้วอะเขาเป็นอะไรเนี่ย อย่าบังสิคะโยดา พี่ๆเขาก็มองไม่เห็นสิคะโยดาบังอะ อุ้ยคนนี้ได้เป็นตัวนี้นะคะ ไม่น่าอยู่นี่อันนี้นี่นี่เขากำลังก้มหน้าอยู่นะ คนนี้ตัวนี้น่าจะเป็น Hidden Love เนาะ นี่น่ารักมาก มีน้อง น้องแมวนะคะ เกาะอยู่บนหัวด้วย แล้วก็มีรูปหัวใจโยดาอย่าเล่น ไม่เอาโยดาอย่าโยดาลงไป ลงไป ลงไป นี่นะคะ น่ารักมากเลย สีก็สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ โยดา อย่าค่ะ โยดาทำไมดื้ออ่ะ อันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะ น่ารักมากเลยอ่ะเขาทำออกมาแบบสวยมาก นี่ หุยมันแบบน่าเก็บทั้งตัวตุ๊กตาทั้งตัวการ์ดเลยนะคะ เพราะว่าแบบทำออกมาน่ารักมากเลยเราชอบแบบ รูปแบบอย่างนี้นะเป็นแบบภาพวาดแบบนี้น่ารักเนาะ กล่องที่3นะคะ อุ้ยเขามีแบบซองห่อให้ด้วยทุกอันเลยเนาะ อุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ คนนี้เป็นน้องแมวเนาะ คนนี้ชื่อว่า Friends นะคะ อ๋อ นี่ไง แล้วเขามีผมเหมือนกันด้วยนะ ทั้งแมวทั้งคนเนาะ อุ้ยน่ารักมากค่ะ รักเหรอ เขียนที่ชื่อที่ตัวนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะแล้วมันเป็นเหมือนแบบทำสีออกมาน่ารักมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าขนาดตัวเขาว่าน่ารักมากเนาะ อันนี้ก็เป็นการ์ดของเขานะคะ เพื่อนๆการ์ดเขาคือน่ารักทุกอันเลยอะ กล่องที่ 4 นะคะ Nyota โอ้ คนนี้ได้เป็นตัวนี้นะคะ Poem นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการ์ดของเขานะคะ นี่กล่องต่อไปนะคะ กล่องที่ 5เฮ้ย คนนี้ทำไมมีอุปกรณ์ด้วยอะ มันมาข้างบนนะคะ ก็เลยมองเห็น โอ้ย คนนี้น่าจะเป็นตัวหน้ากล่องนะ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่นะคะ Dream นะคะ Dream ที่แปลว่าความฝัน เนี่ยเขามีดาวมาให้ด้วย โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นแบบนี้ คือเขาถือดาวอยู่เนาะ โอเค ไหนเดี๋ยว นี่นะ นี่นะ เป็นอย่างนี้ คือมันเอาออกได้นะคะเนี่ย คือวัสดุเขาดีมากเลยอะค่ะ แบบผิวสัมผัสเขาอะมันจับแล้วมันโอเคเลยอะเนี่ย ก็เป็นนี่นะคะ ตั้งอย่างนี้เนาะ นี่ผมสีชมพูนะน่ารักมาก แล้วทำสีแบบ สีน่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็นการ์ดนะคะ นี่ Dream เนาะ อุ้ยเราว่าคอลเลคชันนี้น่ารักมาก พอไปอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักสุดๆเลย ตัวที่ 6 นะคะ โอ้ เป็นตัวนี้นะคะ Thinking นะคะ นี่ น่ารักมาก แล้วก็ชุดสีเขียวผมสีม่วงนะคะ เขาเลือกคู่สีได้แบบน่ารักมากเลยเนาะ นี่เป็นการ์ดเขานะคะ Thinking นี่ โอเคค่ะ เพื่อนๆยืนในฐานก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะยืนได้นะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะยืนไม่ไหวเนาะ กล่องต่อไป นี่ เป็นตัวไหนคะเนี่ย ตัวนี้นะคะ Hi เหรอคะ ชื่อ Hi H I Hi Hi อย่างนี้ มีฐานมาให้ วิฐานสวยอะฐานเป็นแบบสีเงินเงินเหมือนเป็นน้ำเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะฝนตกใส่เสื้อกันฝนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะ อ้าวเฮ้ยทำไมมือหักเหรอ ฮะ เฮ้ยเพื่อนๆมือเขาหักเหรอคะ แย่แล้วแล้วเราหาไม่เจอว่าซองเมื่อกี้อยู่ไหน อุ้ยเพื่อนๆเขามือหักจริงๆด้วยอ่ะใช่ไหมมันไม่มีมือมา เออจริง ๆ ด้วยอ่ะเพื่อนๆมือเขาหักอ่ะเนี่ยเห็นไหมมือหายไปอ่ะในนี้มัน ไม่มีนะคะ มืออ่ะที่เราแกะเมื่อกี้ ดีนะเนี่ยถ่ายคลิปอ่ะจริงๆเอาไปเคลมได้นะคะเขาเคยบอกว่าถ้าเรามีคลิปเนี่ย เราสามารถไปเคลมได้ ถ้าเกิดว่ามันมีแบบมีอ้าวมืออยู่นี่เจอแล้ว นี่นะคะ มืออยู่นี่นะ เดี๋ยวเราลองใส่เข้าก่อนนะว่าได้ไหม เข้าใจแล้ว มันอาจจะหลุดง่ายนะคะเพื่อนๆเนี่ยโอเคใส่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมือเขาหลุดเนาะ นี่น่ารักมาก ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวอาจจะไปทากาวเนาะ เพราะว่า มันอาจจะหลุดง่ายนะคะ แบบนี้เนาะ กล่องต่อไปนะคะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ แต่เราคิดว่าจะต้องมีกล่องให้เขานะ หรือว่าให้เขายืนแบบเป็นแก๊งของเขามันจะน่ารักเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะคะ Time โอเค ชื่อว่า Time คนนี้ไม่มีอุปกรณ์นะคะ นี่ Time มีบ้านอยู่ข้างบนนะคะ สีน่ารักมากเลย คือเขาจับคู่สีได้น่ารักนะคะเห็นไหมผมสีแบบทองเนาะ ชุดสีฟ้าแล้วก็สีแดง เฮ้ยน่ารักมาก คือแบบ วาดออกมาได้น่ารักมากเลยอะส่วนอันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะเพื่อนๆ Time แล้วเขาวาดแบบ เราอาจจะชอบลายเส้นอย่างนี้มั้งเอ้ยทำไมในนี้มันเหมือนมันมีลูกหมา ลูกแมวในนี้เหรอคะเขามีเพื่อนมาด้วย โทษทีค่ะ คือมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าข้างล่างรกมากตอนนี้ นี่นะคะ เป็นน้องแมว เป็นเพื่อนเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เพื่อนเขาเข้าไปในนี้ ในหัว อุ้ยน่ารัก นี่นะคะ น่ารักมากเลยอะ น่ารักมาก นี่ โอเค 4กล่องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย โอ้โห นี่คนนี้ใหญ่มาก คนนี้น่าจะเป็น growing up นะคะ เฮ้ย ทำไมเขาห่อมาแน่นมากเลยทุกคน จะแกะได้กี่โมงโอเค ได้แล้ว ไม่มีอุปกรณ์นะคะ คนนี้เป็น go up going up นะคะ นี่ ใส่มงกุฎด้วย มีปีกด้วยนะคะ ด้านหลังเนาะ น่ารักมากเลยอะ ผมสีขาวนะคะ โอเค อันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะ โยดาอย่ายุ่งค่ะ นี่เป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆให้ดูแบบทีละตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าอยากให้เห็นรายละเอียดนะมันน่ารักจริง อุ้ยน่ารักจังเลย คนนี้น่าจะเป็นชื่อ Feeling นะคะ อ๋อ นี่ตัวนี้ Feeling มาในแบบขาวดำเทาเนาะ น่ารักจัง มีนกอยู่บนหัวด้วย ส่วนอันนี้เป็นการ์ดของ Feeling นะ เดี๋ยวก่อนนะ เขามีอุปกรณ์ อ๋อ เป็นฐานค่ะ โอเค ใส่ฐานแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ Feeling ความรู้สึกนะคะ นี่เป็นการ์ดของเขานะคะ คือทำการ์ดออกมาได้น่ารักมากนะ สองกล่องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาไว้งี้ดีกว่า โยดาหลบหน่อยครับ ได้ครับ โยดาอย่าเพิ่งบังนะครับ แม่บอกว่าอย่าเพิ่งบังไงครับลูก โอ้ คนนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออ่านชื่อหน่อย คนนี้น่าเป็นโรสนะคะ นี่เขามีเพื่อนมาด้วย นี่เห็นเพื่อนเขา เฮ้ย น่ารักอ่ะ ตัวใหญ่มากนะคะ เพื่อนเขา เนี่ยเขามาด้วยกัน เนาะ เพื่อนเขามีแบบมีบ้านอยู่บนหลังด้วยอ่ะ เพื่อนเขาแบบน่ารักมากนะคะ นี่เขามาด้วยกันนะคะโรส คือน่ารักมากนะคะเพื่อนๆ คือแบบไม่ก๊อกแก๊กเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นการ์ดของโรสนะคะ โอเค งั้นเราก็จะมากล่องสุดท้ายเนี่ย จะต้องเป็น Childhood นะคะ หรือว่าจะได้ Secret เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไม่ได้ Secret นะคะเพื่อน เฮ้ย แต่น่ารักอะ คนนี้น่ารักมาก สีสวยมาก อุ้ยตายแบบ เฮ้ย น่ารักมากเลยอะค่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย น่ารักสุดๆเลยอะ เดี๋ยวเรามาใส่ฐานให้เขาก่อน ไม่ได้ Secret นะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขาน่ารักมากทุกตัวเลยนะคะ แต่ Secret น่าจะเป็นแบบรูปพระจันทร์เนาะ น่าจะนอนอยู่บนพระจันทร์นะ เราเดาเห็นจากรูป น่าจะเป็นแบบนั้น โอเค นี่นะคะ โอ้ย น่ารักมากเลย คนนี้นะคะ มีแมวเกาะที่หัวด้วยอะ น่ารักอะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นการ์ดของเขาเนาะ โอเคค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ให้ดูทีละตัวนะคะ ก็นี่นะคะเพื่อนๆเป็นทั้งหมด 12 ตัวนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมเนาะเราว่าน่ารักมากนะคะ แล้วก็หน้าตาแอบคล้ายน้องโมเน่เลยอะน้องโมเน่อะโซโมเน่น่ารักมากนะคะ แบบชอบมากเลยนะแล้วก็เขาทำแบบ เราว่าเขาทำออกมาดีนะ สีมันสวย แล้วก็วัสดุคือจับแล้วแบบดีเลยอะมันไม่กอแก๊กนะคะ แล้วก็ คือทำสีออกมาน่ารักเนาะแล้วก็ออกแบบมาน่ารักมากเนาะนี่เราชอบ อาจจะเพราะว่าเราชอบน้องแมวด้วยแหละเนาะมันก็เลยแบบน่ารักดีนะคะ นี่ ชอบคนนี้ น่ารักมากมีน้องแมวเกาะที่หัวด้วย นี่นะคะทำสีสวยมากเลยเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย